เด็ดยักษ์เด็ดยักษ์หัวใหญ่
หัวใหญ่ๆดก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวติ
ๆใหญ่ทั้งยาว
ๆหัวใหญ่ๆดก
ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้โฮมฮัก Channel มาขุดมันสำปะหลังครับ
มื้อนี้มาขุดมันครับ ขุดมันจำนวนห้าไร่นะครับ อันนี้เป็นมัน เกษตร เกษตรยักษ์ว่าซั่น เดี๋ยวให้เบิ่งหัวมัน ก่อนครับ เป็นหัวดก ปลูกต้นฝนนะครับปลูกประมาณเดือนมีนา แล้วก็ที่ขุดนี่ก็พฤศจิกา ประมาณหก เจ็ด แปดเดือนเนาะ นี่ครับหัวที่ได้ ดกพอสมควรอยู่ครับ
อันนี้เขาใส่รถไถขุดนะครับใส่รถไถขุดแล้วก็ ใส่คนเก็บกองไว้ครับ ก็ผมเก็บกองไว้เป็นกองเป็นกองนะแล้วบัดที่นี่ก็สิ โยนขึ้นรถอีแตน
ๆแม่นแม่นสิเป็นหัวตะหนาเพิ่นโซ่บ่ หนาอื่นบ่เป็นหัวบ่
นี่ครับเก็บโยนใส่รถอีแตนแบบนี้นะครับ
จับพี่ชีแล้วก็จับพี่ชีกันเลยตัว เบิ้ง
มาครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ใกล้สิเต็มรถอีแตนแล้วครับ
ใช่ไหมพ่อใหญ่
ใกล้สิเต็มรถแล้วครับบัดนี้อีกจักน้อยก็ ไปขาย ราคาตอนนี้สองบาทสามสิบสตางค์ครับราคามันสำปะหลัง
เต็มรถอันยักษ์นี่สิ หัวใหญ่วะหัวใหญ่วะ ยกหัวใหญ่ขึ้นนะ
มันพันใดมันพันใด
พันหยังหรอมัน ถามเจ๊เพ่น
เด็ดยักษ์เด็ดยักษ์หัวใหญ่
หัวใหญ่ๆดก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวติ
ๆใหญ่ทั้งยาว
ๆหัวใหญ่ๆดก
ยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยักษ์อีดีตัวนี้ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์เกษตรยักษ์
พอรถแล้วครับเต็มแล้วเรียบร้อยรถที่สองของมื้อนี้ครับ
ที่สาม
สามตัว
โอ้รถที่สามบ่
แตก
ต้องแตกอีกแล้วครับ <laughs> มันหัวใหญ่
ได้ดิ
ออกคลิปตดแตกตดแตกแล้วเดี๋ยวว่าหน่อยไง
จบแล้วเลยมันหัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้า โฮมฮัก Channel สิไปเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เท่าก่อน <laughs> ทดแตกแล้วครับ
พ่อใหญ่เพิ่นบ่พอ
พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่แม่สั้นจับหางมัน จับหางมันจริงสิ
เฮ้ยกินได้ก็เงืดตาย
ขาอ่อน ขาอ่อน ไอตีมือจะกินแล้ว
จับมันสิแม่จับมันสิ
นะ
จับมันสิแล้วก็โยน สองมือ
หนึ่ง สอง สาม
มีแป้งน้ำมันกัน อ้าย
ไป
ไอ้เจ้านี่แป้งมา เดี๋ยวนะ ไม่เชื่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินกับกินโชว์เดียว ไอ้เพื่อนโยนโยนจังเลย
เอาเล่นโยนคนไทยอย่าเล่น
มีความพยายามในการโยนมันขึ้นรถ
หนึ่ง
เอ้าเอ้า
จับตีไม่ทันไม่จับไม่ทันจับลงมาเนี่ย
โอ้ยใหญ่มันโยนความสิบ่แล้ว
อยากรู้ได้กินเนี่ยอย่าง
เอาโยนลูกหลาโยนมันค่อยจะได้กินเร็วๆ อึบ
เฮ้ยย้อนกันก็ได้
อึบ เอาเลย เอาเลย อึบ